อีหวานมันนมใหญ่ มันเลยได้ผัวดี หล่อ เอาใจเก่ง หรือว่าเราต้องไปอัปไซซ์คือมันวะ ให้มันใหญ่คือมัน จั่งสิได้ผัวแบบมัน
โอ้ย อันขอโทษครับ อ้ายบ่ได้ตั้งใจ
ขนาดบ่ได้ตั้งใจเดะนี่ ตรงเป๊ะเลย ซั่วตั้งใจสิบ่เข้าไปเลยติ เจ้าตามข้อยมาหยังนี่
คือว่าอ้ายสิมาพาน้องเนยไปเบิ่งหนังฟังเพลงนะครับคือว่าไปไสก็ได้ที่เนยอยากสิไปนะครับ
ข้อยบ่ไปดอก อย่ามายุ่งกับข้อย
โอ้ยเนย ผัวฝรั่งเนยก็ตายไปตั้งหลายปีแล้ว คือบ่เบิ่งอ้ายแหน่ อ้ายฮักเนยเด้นี่ อ้ายมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่สิมอบความสุขให้กับเนย เนยสิเอาสินสอดทองหมั้นเท่าใดเว้ามาโลด
คันอ้ายฮักเนยอีหลี เรื่องสินสอดทองหมั้นน่ะแม้แต่บาทเดียวเนยบ่เอาก็ได้ แต่ว่า อ้ายต้องพิสูจน์ให้เนยเห็นก่อน ว่าอ้ายเป็นคนฉลาด ใจกล้า แล้วก็พร้อมที่สิเฮ็ดทุกอย่างตามที่เนยต้องการ
เฮ้ย อีหลีติ ได้ ได้เนยต้องการอิหยังเว้ามาเลยสำหรับเนยอ้ายเฮ็ดได้ซุอย่างอยู่แล้ว
อ้ายอะ ต้องหาวิธีใดก็ได้ เข้าไปจับนมอีหวานอะต่อหน้าผัวมัน โดยที่อีหวานกับผัวมันอะบ่โกรธอ้ายแม้แต่นิดเดียว คันอ้ายเฮ็ดได้นะ ข้อยสิยอมเป็นเมียเจ้า โดยที่บ่เอาสินสอดแม้แต่บาทเดียว แต่ว่า คันเจ้าเฮ็ดบ่ได้ อย่ามาให้ข้อยเห็นหน้าอีก
<laughs> คนฉลาดอย่างอ้าย เรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อย เนยถ้าเบิ่งกันแล้วกัน สวัสดีครับ คนรูปหล่อครับ คนผู้งามครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาหาผู้ใดล่ะครับ
คือผมเป็นหมอครับ พอดีว่ามาตรวจเยี่ยมรักษาคนไข้ชาวบ้านแถวนี้ครับ เผอิญผ่านมาเห็นคุณผู้หญิงแล้วรู้สึกเป็นห่วงครับ
เป็นห่วงอีหยัง
คือว่าคุณผู้หญิงมีหน้าเอิกที่ใหญ่ผิดปกติครับ น่าสิเป็นโรคชนิดหนึ่งครับ
เป็นบ้าติหมอ ข่อยกับนมใหญ่สิมาแต่โดนแล้ว มาหาว่าข่อยเป็นโรค เจ้าอิจฉาข่อยแม่นบ่นี่ ที่ข่อยนมใหญ่กว่าเมียเจ้า
ใจเย็นที่รัก ฟังเพิ่นเว้าก่อน อาจสิเป็นเรื่องจริงอีหลีก็ได้ เอ้าหมอหมอหมอนั่งก่อนนั่งก่อน
ครับครับครับขอบคุณครับ คือ มีหลายคนแหละครับ ที่บ่เชื่อฟังหมอ ผลสุดท้ายรักษาบ่ทันต้องได้ตัดทิ่ม ผมว่าให้หมอทำการตรวจรักษาดีกว่าครับบ่ได้เสียเงินครับ
ตรวจก็ได้หมอ คลินิกหมออยู่ไสล่ะ มื้ออื่นสิให้ผาพาไปตรวจดอก
อ๋อบ่ต้องไปคลินิกดอกครับ ผมสามารถทำการตรวจรักษาอยู่หม้องนี้ได้เลยครับ
ตรวจได้ยังไง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือบ่มีจักอย่าง
อืม
ผมเรียนมาทางด้านจิตประสาทวิทยา ใส่วิธีเพ่งจิตเพ่งกสิณสามารถสัมผัสนี่สิฮู้เลยครับว่า เป็นโรคหรือว่าปกติครับ
แบบใดล่ะหมอ
เอาจังสิครับ เดี๋ยวคุณผู้หญิง นั่งหลับตานะครับ อยู่นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวผมสิเริ่มเลยครับ
จ้า หมอ มาจับนมข่อยเฮ็ดหยังนี่
บักหมอจังเลยมึงตัวจับเมียกูบ่